ค่าเห็ดเท่าไหร่
50
50อ่ะเอาไปเนี่ยแหละ2
อืม
3 4 5 6 7 8 9 10นะ เท่าไหร่ละ10เป็น40ถูกป่ะ41 42 43 44 45 46 47 48 49 50อ่ะ50 บาท
ไปเรียนคู่ไอ้ขวัญอะไปหัดไปเนี่ยไปเรียนนับเลขใหม่อะ
ไม่ใช่
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงอีป้า
ก็เนี่ย 50ไหม50 บาทถามว่า50เปล่า
ไม่50 30 31
เออ 30ไม่ใช่มึงจะนับอย่างนี้ไม่ได้โอ้โหโรงเรียนไหนของมึงไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเอาไม่เดี๋ยวจะนับให้ดูเนี่ยอะไร2 3 4 5 6 7 8 9 10 40
อืม
41 42 43 44 45 46 47 48 49 50เนี่ยมันจะไม่50ได้ไง
ไม่เป็นไรป้าหนูให้ป้าฟรี
หากชอบคลิปที่ป้าแขกทำอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ